ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็อยู่กับช่างอ๊อฟเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาซ่อมกาน้ำร้อนกันนะครับ เครื่องนี้มาด้วยอาการไฟไม่เข้านะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอดหม้อต้มออกมาก่อนนะครับ ครับเพื่อนๆ พอถอดออกมาแล้วนะครับ ด้านในของกาน้ำร้อนนะครับ ก็จะเห็นอยู่ประมาณนี้เลย ก็ฮีตเตอร์เป็นแผ่นทำความร้อนนะครับ แผ่นนี้เป็นแผ่นทำความร้อนนะครับ รุ่นนี้จะมีสองเส้นนะครับ มีระบบร้อนอย่างเดียวเลย ไม่มีระบบนะครับ ถ้าอีกเป็นรุ่นหนึ่งมันจะมีสามเส้นนะครับ แล้วก็มีเทอร์โมสตัท เอ้ย มีเทอร์โมสตัท แล้วก็มีเทอร์โมฟิวส์ด้วยนะครับ รุ่นนี้ครับ นะครับ มีเทอร์โมฟิวส์ตัวหนึ่งครับ เราจะมาเช็คดูว่าตัวไหนเสียนะครับ โดยการใช้มิเตอร์นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ผมใช้ตั้งไปที่เสียงปี๊บแล้วกันนะครับ แต่เพื่อนๆจะได้ยินไปด้วยนะครับ นะครับ ถ้ามันถึงกันมันก็จะดังปี๊ดๆแบบนี้นะครับ เราก็จะมาเริ่มเช็คที่เทอร์โมสตัทก่อนนะครับเพื่อนๆ สายไฟเข้ามานะครับ มาเข้าเทอร์โมสตัทตัวนี้นะครับ อีกเส้นหนึ่งมาเข้าเทอร์โมฟิวส์ตัวนี้นะครับเพื่อน เดี๋ยวเรามาลองเช็คเทอร์โมสตัทกันครับ ตัวนี้ไม่เสียนะครับ ปี๊บๆไฟผ่านอยู่นะครับ มาดูเทอร์โมฟิวส์กันครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อน ตัวนี้เทอร์โมฟิวส์เสียนะครับ คิดว่าฮีตเตอร์ขดลวดตัวนี้น่าจะดีอยู่นะครับ เปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์ตัวนี้ก็คือใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไหล่มาเปลี่ยนกันครับ ครับเพื่อนครับ เราก็จะมาทำการเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์ตัวนี้กันนะครับเพื่อน เทอร์โมฟิวส์ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราไปได้ของเก่ามาจากเครื่องทำ ตัดทำน้ำร้อนนะครับ ตัวเก่านะครับ เราก็ตัดออกแบบนี้เลยนะครับ เอาเทอร์โมฟิวส์มาใส่นะครับ เทอร์โมฟิวส์ตัวนี้เขียนไว้ว่า 220 250 โวลต์ 10 แอมป์นะครับ จุดเดือดอยู่ที่ 157 องศานะครับ ตัวเก่ามัน 145 องศา ก็พอใส่กันได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ สลับขั้วได้นะครับ ตอนนี้ผมจะไม่เชื่อมนะครับ เพื่อน ผมจะใช้คีมหนีบเอาเลยนะครับ เพราะว่าการเชื่อมนี้มีโอกาสที่จะตะกั่วหลอมเหลวนะครับ เพราะว่าความร้อนสูงนะครับ แล้วก็ใส่ตัวกันความร้อนเข้าไปนะครับ ครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาประกอบคืนกันนะครับ เครื่องทำน้ำร้อนนะครับ เพื่อนๆกับหม้อหุงข้าวนะครับ ก็จะมีคล้ายๆกันนะครับ เพื่อนก็คือจะมีเทอร์โมฟิวส์ แล้วก็มีเทอร์โมสตัทตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถ ตรวจเช็คได้ง่ายๆนะครับ ก่อนที่จะ ทิ้งนะครับ ถ้ายังพอซ่อมได้อยู่ก็ซ่อมใช้แบบนี้เองก็ได้นะครับสำหรับท่านที่พอจะเป็นช่างอยู่บ้างนะครับ เปลี่ยนเทอร์โมสตัทแล้วนะเพื่อนเดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูนะครับนี่เสียบปลั๊กเข้าแล้วนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับเพื่อนไฟขึ้นแล้วครับ ไฟขึ้นแล้วนะครับ